สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม วันนี้อยู่กับ Ford Ranger นะฮะ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลเกียร์ธรรมดา แล้วไม่ใช่แค่นั้น มีหลายอย่างที่เป็นความโปรดปรานของผมมากๆ ปีเนี่ยปี ศูนย์หก นะ แต่ผมไม่แคร์ ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น สำหรับคันนี้เนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงอะไรปะนึกถึงต่างประเทศเขา คันนี้ดูแบบดูเป็นทรงอเมริกันมากๆนะฮะ ดูจากล้อนะฮะ สภาพเดิมๆนะครับ แล้วที่สำคัญเป็นสีดำ สีทึบสีโปรดผมเลย แล้วที่สำคัญอีกอย่างก็คือนี่ครับ โครเมียม โอ้โห คันนี้สี่ประตูไม่ได้นะ สีดำโครเมียมเงาอย่างนี้ จะต้องเป็น cab smart cab เท่านั้นนะฮะ แล้วต่อให้คุณไม่เปลี่ยนล้อเนี่ย เขาก็ยังเท่อยู่นะ ยิ่งถ้าใครบอกว่าผมไม่ชอบล้อเดิมๆ ผมขอเก็บไว้แล้วเปลี่ยนเป็นล้ออื่น ผมแนะนำอยากให้คุณใส่ล้อแบบไหนรู้ป่ะ ล้อเล็กๆ ล้อแม็กเล็กๆ ยางใหญ่ๆ แต่ล้อแม็กต้องเป็นเงาเท่านั้น มันจะทำให้นึกถึงแบบว่ารถแบบ รถของต่างประเทศอะ รถแต่งแบบพวกอเมริกันแต่งอะหรือถ้าใครจะเอาไปโหลดก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นผมผมชอบเดิมๆ แต่โหลดเนี่ย ใส่ยางพวกยางแบบว่ายางเล็กๆ แล้วล้อแม็กใหญ่ๆเงาๆ โหลดต้องโหลดให้ติดพื้นไปเลย นะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่เท่มาก โอเค มาเช็คกันอย่างแรกเลย ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะ ไม่ต้องขัดอีกแล้ว ไฟมุมก็เหมือนกัน ไม่ต้องขัด นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยโครเมียมคุณเห็นปะ เงามาก เงามาจากลูกค้าเลย นะ ลูกค้าเนี่ยรักรถมาก เป็นคู่สามีภรรยาครับ มาเอาเอาแวนซ่าผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแวนซ่าของคุณสุพันธ์นะฮะ จัดไปเรียบร้อยแล้ว เราเอาคันนี้มาให้ รถแกสุดยอดมาก ดูดิ ไฟอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน ใสกิ้งเงา ไม่แตกหัก ไม่มีอะไรตายด้านใน สะอาดคลีนมากนะ แม้กระทั่งกระจังหน้าเนี่ยยังเงาใสกิ้งเลย นะ คลีนมาก ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนถูกฉีกออกไป รูๆสองด้านเนี่ยไม่มีแตกหักเลย โอเค แล้วก็ โซนด้านล่างเนี่ย กันชนตรงเนี้ยนะ กันชนหน้าเนี่ย สีเสริมไม่มีแตก ไม่มีแตกเลยทุกคน ด้านหน้าเนี่ยผมให้ผ่านแล้ว โอ้โห ที่ผมเคยบอกว่า เฮ้ย ใครมีรถหลักอยู่แล้ว อยากจะหารถเสริมไปขายของทำอาชีพเสริมใช่ไหม ต้องหารถราคาถูก ต้องหารถผ่อนน้อยๆ สำหรับคันนี้มาแล้วนะ ใครที่มีรถตัวเองอยู่แล้วรถหลักอยากได้อีกคันเพิ่ม ต้องเอาคันนี้ราคาแบบนี้เท่านั้น ราคาเดี๋ยวค่อยบอก ทำไมถึงต้องเอาได้ เดี๋ยวผมจะค่อยบอกราคา บอกเลยราคาช็อกมากนะฮะ อันนี้เนี่ยอาจจะมีสีซีดไปบ้างนะ เขาจะต้องเป็นสีดำนะ จะมีสีซีดบ้าง แล้วก็ จะมีรอยเหมือนแมวข่วนหรือว่าสุนัขกัดอยู่ตรงนี้นะฮะ มันมีรอยขูดๆอยู่นะ ตรงนี้ อันนี้เนี่ยเป็นเดิมๆ อ่าไม่จะไม่ดำเท่าป้ายแดงนะจะมีสีซีดบ้างนะครับ โครงริ้วรอยตรงนี้ยังอยู่ครบเป๊ะเลย เป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยโลโก้ยังอยู่ไฟมุมยังอยู่นะ แล้วก็มีบันไดให้บันไดที่ใช้งานได้จริงนะครับ บันไดใช้งานได้จริงเลย แล้วก็มีพวกของ Ford อะไรอย่างนี้มีให้ครบ นะครับ คิ้วมีขอบประตูอะไรตรงนี้มีครบหมดไม่เคยถอดมาทำสีใหม่ นะครับบันไดเนี่ยสภาพก็ดีด้วย ทุกคน ล้อแม็กก็สเปคเดิมๆแบบนี้แม้กระทั่งยางเขายังเลือกให้รถเขาเนี่ย ได้ยางที่ดีที่สุดไป นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดประตูให้ดูก่อนนะ อันนี้ที่สำคัญเลย ถึงแม้ปีศูนย์หกแล้วยังไงกันวะเฮ้ย นี่เป็น smart cab นะครับ แล้วประตูเนี่ยยังกรึบอยู่เลยนะ ปึ๊บ ไปดูกันต่อเลย ริ้วรอย detail อะไรยังอยู่ครบนะร่องยังเป็นร่องอยู่เลย detail ของรถอะไรตรงเนี้ย ยังครบให้คุณได้ลูบได้จับกันเลยว่าอันนี้คือสภาพเดิมๆโป่งเขาก็ยังอยู่เหมือนกันแม้ว่าจะสีซีดแล้วแต่ก็ยังคงความเดิมริ้วรอยอะไรไม่มีไม่มีรอยเบียดเลยนะฮะ โอเคมาดูกันชนท้ายกันจากลูกค้านะครับ เงาวิ้งเลยนะ ไฟท้ายอะไรเนี่ยยังอยู่ครบอยู่เลยทั้งสองด้านคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนอีกแล้วคุณสามารถใช้แบบนี้ได้เลยใครที่สายบรรทุกของไปขายเหรอสบายเลยนะแล้วยิ่งมีลูกตัวน้อยๆจะไปด้วยบางคนเขาอ่ะไม่ได้ใช้เป็นรถสำรองรถทำมาหากินอย่างเดียวแต่ใช้เป็นรถหลักไปส่งลูกส่งภรรยาด้วยสบายเลยเพราะเป็น smart cab ไง เข้าใจว่าเป็น smart cab โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน นะ รอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบ แล้ว รอยต่างๆตรงกระบะตรงเนี้ย ผมยังไม่ได้ทำความความสะอาดอะไรเลยนะ ผมแค่ ล้างแล้วก็ ขัดสีนิดๆหน่อยๆให้มันเงาเหลือแค่ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะฮะคุณจะสังเกตว่ารอยความสึกหรออะไรไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย สำหรับคันนี้แทบจะไม่ต้องดูเลยนะได้รู้จักกับลูกค้าคนนี้ผมแทบจะไม่ต้องสนใจรถอะไรมากมายเลยนะ มาดูตรงร่องนี้นะครับเป๊ะ เป๊ะโป่งอะไรยังเป๊ะตรงนี้ยังมีความเป็นลูกระนาด คิ้วอะไรตรงนี้ ฝั่งนี้ยังสภาพที่จริงสวยทั้งสองฝั่งเลยไม่มีตำหนิเลยไม่เคยถูกถอดออกอะไรเลยนะครับ รายละเอียดอะไรต่างๆร่องอะไรต่างๆยังเป๊ะอยู่เป๊ะอยู่ บันไดนี่ก็ใช้ได้จริงนะ ใช้ได้จริงเลยนะครับ ไม่มีแบบเหยียบแล้วหักเหยียบแล้วหลุดไม่มี ยังกรึบอยู่ช่องไฟอะไรตรงเป๊ะเลยทั้งสองฝั่ง กระจกสองฝั่งไม่มีรอยเบียดเลยนะ โป่งด้านนี้ก็สภาพดีเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะสีซีดไปหน่อยนะ โลโก้ Ford Ranger ยังอยู่ ไฟขาวๆยังอยู่นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง โอเคครับ สภาพภายในเนี่ยแทบจะไม่อยากจะจับเท่าไหร่นะ เบาะสะอาดมาก เบาะ ปีกไม่มีล้ม แล้วก็ไม่สกปรกนะ สะอาดนะ แล้วยังคงความดำเหมือนป้ายแดงอยู่เลย ที่จริงผมก็แอบรู้สึกนะว่า หรือว่าลูกค้าไม่ค่อยใช้รถหรือเปล่า เพราะแกใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศ นะครับ ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศนะ รถคันนี้อาจจะได้ขับบ้างไม่ขับบ้าง หรือให้ลูกหลานอะไรขับก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมดูจากสภาพเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาใช้เยอะ นะครับ โอเคคอนโซลหน้าเนี่ยสภาพยังดีอยู่ใหม่ ดูใหม่ดูสะอาดมากนะ ยังนิ่มอยู่ พลาสติกตรงนี้ยังไม่มีแตกหักทั้งสองด้านเลยไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ เอ่อใช่ตรงนี้มีรอยเหมือนกาวเอ่อไม่แน่ใจว่าลูกค้าเคยวางพระไว้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ขัดทำความสะอาดได้ ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลยทั้งสี่ช่อง แล้วก็วิทยุอะไรเนี่ยสะอาดมากยังอยู่ครบ แอร์เนี่ยดูดิ โอ้โห คุณครับปีศูนย์หกนะฮะ แต่ได้ขนาดนี้แล้ว ยังมีความหนืดอยู่เลยนะ ยังมีความหนืดอยู่เลย นะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ยังมีความหนืดอยู่ ไม่มีแตกหักนะ อันนี้ที่จุดบุหรี่นะครับ ที่จุดบุหรี่มีให้หนึ่งอัน อีกอันหนึ่งไม่มี แล้วก็อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่สะอาดมาก ช่องอะไรต่างๆไม่มีแตกหักเลย ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ ช่องข้างล่างนี่ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลย หัวเกียร์สภาพสวยมาก รถคันนี้สภาพดูป้ายแดงมาก หนังอะไรเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันสภาพดีสภาพใหม่ เอาจริงๆนะนุชพี่ว่ากล้องเราไม่สามารถเก็บงานดีๆได้ขนาดนี้ นะครับ เป็นอะไรที่แบบผมอยากให้ทุกคนได้มาดูนะ ต่อให้คุณไม่ซื้อก็ช่างหัวคุณแล้วกัน แต่ผมอยากให้คุณได้มาชม ว่าสะอาดจริง ใหม่จริง คนที่ใช้รถน้อยเนี่ยยังมีอยู่จริงในโลกนี้จริงๆนะ ตรงนี้เนี่ย ไม่มีนี่เลย ไม่มีแบบสีแบบสีลอก หรือว่า สีแบบว่าแลกเกอร์หลุดมาไม่มีเลย โอ้โห สะอาดมาก โอเคใช้ได้เลย เยี่ยมไปเลย อีกชั้นหนึ่ง สะอาดมากครับ เยี่ยม นะฮะ แล้วก็มาดูเกะกัน เกะก็สะอาดครับ เยี่ยมไปเลยทุกคน เยี่ยมไปเลย กระจกยังอยู่นะฮะ อยู่ครบ บังแดดยังอยู่ครบทั้งสองด้าน โอเคครับ มันเริ่มจะเพลินๆไปแล้วกับรถคันนี้ เริ่มเพลินดีกับรถคันนี้ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะ น่าเอาขับกลับบ้านนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูแผงประตูกัน โอเค หนัง หนังไม่มีรอยขีดข่วน โครเมียมเปิดที่เปิดประตูเนี่ยไม่มีลอก ปุ่มกระจกไฟฟ้าไม่มีแตกหักนะ ที่ช่องใส่เหรียญ โซนตรงกลางเนี่ยไม่มีขีดข่วนเลย ผ้าตรงที่เป็น back background ให้แผงประตูเนี่ยสภาพสวยมาก สภาพสะอาดมาก ไล่มาด้านล่างหนังไม่มีฉีกขาดเลย แล้วก็ลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเชิงบันไดสวยมาก เชิงบันไดสวย แล้วก็ตรง cab เนี่ยสภาพสวยมาก เอ่อลำโพงเนี่ยอาจจะดูแบบว่ามีสีลอกแล้วนะ ลำโพงที่ติดเพิ่มเนี่ย แต่ลำโพงตัวที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยสภาพใหม่กริบ แผงประตูเนี่ยใหม่เหมือนกับรถป้ายแดงเหมือนผมย้อนไปในยุคปี ศูนย์หก แล้วก็ได้มานั่งอยู่บนรถคันนั้นที่โชว์รูมแห่งหนึ่งนะฮะ ใหม่มาก โอเค แล้วก็มาดูเบาะหลังเนี่ยแทบจะไม่มีมนุษย์ได้นั่งเลย แทบจะไม่มีคนนั่งเลยด้วยซ้ำนะครับ สภาพใหม่กริบ ตรงนี้สะอาดมาก สะอาด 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 รอยริ้วรอยอะไรต่างๆไม่มีเลย เฮ้ย จนผมแบบเริ่มคิดแล้วว่าทุกคนครับ ใครที่จะเอาไปขนของเนี่ย เอาไปขนของขายเนี่ย คุณ คุณต้องรักษาหน่อยนะ รถเขาดูแลมาดีมาก โทษนะ ไปซื้อคันอื่นดีกว่า คันนี้สำหรับใครที่จะเอาไปใช้กับครอบครัวเนี่ย เอาไปเลย หรือใครกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย กำลังเริ่มสร้างครอบครัวเนี่ย แล้วมีลูกตัวน้อยอยู่เนี้ย เอาไปเลย ส่วนใครที่เอาไปขนของเนี่ยพิจารณาก่อนนะ เพราะผมรู้สึกว่ารถคันนี้สะอาดมาก ผมเสียดายนะครับ รอคันอื่นก่อนก็ได้แล้วกันนะ แต่คันนี้ดูเล่นๆไปก่อน โอเคครับ ปิดแคปได้เลย เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กัน มาด้านนี้กันต่อ แผงประตูสะอาดมาก สะอาด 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 background ตรงนี้ดูดีมาก ผ้าไม่มีขาดเลย แล้วก็โครเมียมอะไรเนี่ย ไม่ลอกเห็นเนื้อใน ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบ ไม่มีแตกหัก หนังตรงนี้ยังอยู่ครบ แล้วก็ลำโพงไม่มีแตกหัก หนังด้านล่างอะไรเงี้ย พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ครบ ไม่มีแตกหัก เชิงบันไดไม่มี ไม่มีแบบว่าไม่มีแตกหักเลยนะครับ ยาวไปถึงฝั่งแคปเลย แคปสภาพดีมาก ลำโพงไม่มีแตกหัก ลำโพงที่เพิ่มมาเนี่ย อาจจะมีสีลอกสีถลอกหน่อย แต่หนังอะไรยังอยู่ครบเป๊ะ ไม่มีแตกหัก ตรงนี้เปิดเป็นรถสปอร์ตได้ทั้งสองด้านนะฮะ แล้วก็ตามที่ดูตรงนี้ สภาพด้านหลัง เบาะหนังอะไรไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกหัก โอเค แล้วก็มาคุณมาดูตรงนี้ช่องแอร์เนี่ย คุณจะได้เห็นชัดมาก ไม่มีแตกหักปรับได้ ฟังก์ชันอะไรต่างๆยังอยู่ครบ ช่องใส่เหรียญอยู่ครบ แล้วก็นี่ครับ ฟิวส์อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ โอเค ก็หลังจากนี้นะครับ ใครที่มาออกรถกับทางเราเนี่ย ถ้าคุณมากันสี่คนเนี่ย วันออกรถอ่ะ มันจะมีเขาเรียกว่า คอร์ส เวิร์กช็อปสำหรับทุกคนนะ ทุกคนในครอบครัวจะต้องปรับฟังก์ชันรถให้เป็น คุณถึงจะขับรถออกจากที่นี่ได้ สมมุติมากันสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ย ทุกคนจะต้องต้องทำให้ได้จริงเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย แล้วรอ W Smart ของพวกเราเนี่ย คุณจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ เข้าใจว่าเราจะไม่ได้เป็นแค่เต็นท์รถอย่างเดียวแล้วหลังจากนี้ คือทุกคนที่มาไม่ว่าคุณจะอายุอายุกี่ขวบเนี่ย คุณจะต้องปรับให้เป็นเข้าใจว่า ไม่ว่าคุณจะยังเปลี่ยนผ้าอ้อมไม่เป็น แต่คุณต้องปรับรถให้เป็น หลังจากนี้ผมจะไม่ปาณีกับเด็กคนไหนอีกแล้ว คุณอย่ามาทำให้ผมใจอ่อนเข้าใจไหมเหมือน Fortuner เมื่อวานเนี่ยเขารู้เขารู้ไตเขารู้ไตของพวกเรา เขาพาลูกมาเสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่า ไม่เฮ้ยไม่อยากจะลดราคาให้เลย ผมเข้าใจคุณนะ คุณก็อยากให้ลูกคุณนั่งรถสบายๆ ผมเข้าใจ ผมก็ดันคิดไปไงว่าเฮ้ยเด็กเขามาแล้วว่ะ เด็กเขาก็อยากนั่งรถสบายๆป่าวะดอทนะฮะ ซึ่งแม่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับที่ผมพูดหรอกนะ ก็มาดูกันต่อแล้วกันพวงมาลัยเนี่ยสภาพใหม่มากนะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะทุกคนเอ่อโลโก้เนี่ยไม่ไม่สวย โลโก้เนี่ยถลอก แต่คือสีเนี่ยยังเป็นสีเดิมขอบๆเนี่ยเขาถลอกหน่อยนะครับ อันนี้คือสภาพเบาะคนขับนะครับ ซึ่งสภาพดีมาก อันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับใช้งานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลกันทุกคน โอเคไปดูห้องเครื่องต่อ ฝาอะไรเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะ แล้วก็สภาพอะไรเงี้ย ผ่านการลงน้ำยามาแล้ว แต่ผมเข้าใจทุกคนนะ ถ้าทุกคนอยากจะดูเนี่ย คุณเอาน้ำเปล่ามาเช็ดก็ยังดำเหมือนเดิม คันนี้ผมมั่นใจ แต่ผ่านการลงน้ำยามาแล้วนะครับ ผมดูออกเลย รอยอาร์คเลยยังอยู่ครบอยู่เลยนะ รอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ถือว่ารถสวยสภาพดีมากคันนี้เรามาพูดถึงราคากันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น แสนเก้าเจ็ดเนี่ย คุณได้คันนี้ไปเลย ไม่ว่าจะใช้เป็นอาชีพเสริมก็คุ้ม ไม่ว่าจะขับคนเดียวก็คุ้ม ขับกับภรรยาก็คุ้ม หรือว่าเพิ่งสร้างครอบครัวใหม่ก็คุ้ม คุณอย่าไปมองว่าปีเขาเก่าหรือว่าหน้าตาเขาเชย แต่เราต้องมองถึงว่าเฮ้ยรถคันนี้ช่วยคุณประหยัดเงิน ช่วยคุณหาเงินได้มากแค่ไหน รู้ไหมผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น สี่สิบแปด งวด หกสิบ งวดได้หมด เจ็ดสิบสอง กับ แปดสิบสี่ ต้องมาคุยกันก่อน สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ ที่สำคัญเนี่ยแถมประกันฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีเต็มๆ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะฟรีดาวน์ได้ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะช่วยเอง คันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเครดิตฟรีดาวน์ได้ บางคนฟรีดาวน์ไม่ได้ ผมบอกตรงเลย แต่เราจะช่วยคุณเอง คุณไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะฮะ คันนี้ผ่อน สี่พัน กว่าบาทใช่ไหม สำหรับใครที่ไม่มีครอบครัวเป็นคนโสดเนี่ย เงินเดือนแค่ หมื่นห้าพัน เนี่ยผมสนับสนุนเต็มที่ นะเพราะมันผ่อนถูกอย่างน้อยคุณเหลือเงินไว้กินข้าวไว้ค่าเช่าบ้านไว้เก็บ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเนี่ยนะตอนแรกผมก็บอกว่าไม่อยากแนะนำหรอกเพราะเสียดายรถแต่ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน ถ้าคุณจะเอารถคันนี้ไปทำอาชีพเสริมเนี่ยผมบอกเลยคุ้มอย่างน้อยผ่อน สี่พัน กว่าบาทเนี่ยคุณได้รายได้อย่างต่ำกับอาชีพเสริมเนี่ยหักกำไรเนี่ยคุณอาจจะเหลือสัก ห้าหกพัน อย่างน้อยคุณก็มีเงินเก็บ นะครับประมาณนี้แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยถึงผมทำอาชีพเสริมเนี่ย แต่ผมเนี่ย ก็หาเงินได้แค่เอาไปผ่อนรถคันนี้ผมก็ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปซื้อมันเลยนะฮะเพราะว่าคุณซื้อไปเนี่ยเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นไม่ใช่ซื้อไปเพื่อทำอาชีพเสริมเพื่อเอาเงินจากอาชีพเสริมเนี่ยมาผ่อนคันนี้มันก็เท่านั้นปะก็แค่ได้รถเพิ่มมาคันนึง แต่คุณก็ไม่ได้มีเงินเก็บเพิ่มคุณไม่ได้มีอะไรเพิ่มเลยคุณไม่ได้ปลดหนี้ได้คุณก็อย่าไปอะไรแบบนั้นนะครับ วันนี้ก็พูดประมาณนี้แหละโทรหาพี่พันธ์ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ Line ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์ มาดูรถได้เลยที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับทุกคน จำไว้ว่าก่อนที่คุณจะซื้อรถหรือเลือกรถคันไหนดูคุณสมบัติคุณมากกว่าที่จะตัดสินใจด้วยอารมณ์ของคุณนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ